Robotics นะครับ เดี๋ยวเราจะ ต้นสูงประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตรเป็นไง นี่นะครับ ไปชน มันสูงมากนะครับมันต้อง ชน นี่นะครับ ไม่ลงนะครับ เราต้องมีวิธีชนถอยชนถอย นะครับ นี่นะครับ เราต้องมีวิธีชนถอยชนถอยนะครับ นี่นะครับเห็นไหม นี่ 2-3 เมตรยัง คุยได้นะครับ heavy heavy